สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูโปรโมชั่นดีๆของซัมซุงนะครับตลอดเดือนมิถุนายนนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ กับซีรีส์ Galaxy C4 และ Z Flip ครับผมครับกับรุ่นแรกเลยครับ Galaxy C4 และ Z Flip เจ้าตัวแรกเลยครับ พี่ใหญ่สุดของเรา C4 ลดทันที 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังได้รับของแถมก็คือ S Pen Pro นะครับ เอาไว้ขีดเขียนบนหน้าจอได้ และพิเศษสุดๆเลยนะครับ ยังได้รับ Samsung Care Plus 1 ปีด้วยครับ ตัวต่อมาครับ Galaxy Z Flip 3 ตัวนี้ต่างจากรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็คือจะรับส่วนลด 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังได้รับ Samsung Care Plus ดูแลเครื่องระยะเวลา 1 ปีด้วยนะครับ สินค้าพรีเมียม Galaxy C4 และ Z Flip โปรโมชั่นดีๆครับ ครับ ต่อมาเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยครับกับ Galaxy S22 Ultra ตัวนี้คุ้มค่ามากๆครับ เมื่อลูกค้าซื้อ S22 Ultra รับส่วนลดสูงสุด 6,500 บาท โดยแบ่งเป็นนะครับ เมื่อลูกค้าซื้อเครื่องปุ๊บ ลูกค้าจะได้ gift voucher มูลค่า 3,500 บาท สามารถนำไปแลกซื้อ Galaxy Buds 2 ได้ในราคา 490 บาทเท่านั้นนะครับ อีกต่อหนึ่งเมื่อลูกค้านำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะครับ โดยเป็นรุ่นที่ร่วมรายการนะครับ จะสามารถรับ trade up อีก 3,000 บาทนะครับ มูลค่าทั้งหมดนี้รวมเป็น 6,500 บาท ไม่เพียงแค่นั้นครับ เมื่อลูกค้าเป็นเจ้าของ S22 Ultra แล้ว ยังมีสิทธิ์นะครับ รับส่วนลด 20%เพื่อซื้อ Galaxy Watch 4 ด้วยนะครับ โปรโมชั่นสุดคุ้มเลยครับกับ Galaxy S22 Ultra ครับผม ต่อมาครับ Galaxy S22 และ S22 Plus ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นร้อนแรงมาก ๆ ที่เพิ่งมาเลยนะครับ กับโปรโมชั่น Payday ตอนนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้ลดค่าเครื่องให้เลยทันที 2,000 บาทนะครับ และลูกค้ายังได้รับสิทธิ์นะครับนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่รับ trade up อีก 2,000 บาทนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นยังคงเหมือนกับรุ่นพี่นะครับกับได้รับสิทธิ์แลกซื้อ Galaxy Watch 4 ลดเพิ่มอีก 20%นะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับกับ S22 และ S22 Plus มาครับน้องเล็กสุดของเรา Galaxy S21 FE นะครับ ตัวนี้ลดค่าเครื่องให้เลย 3,000 บาท แล้วก็ลูกค้าสามารถนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ได้ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้รับ trade up ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีสิทธิ์นะครับแลกซื้อ Watch 4 ลด 20%ด้วย ต่อมาครับกับ Series A นะครับ ตัวนี้เลยมีโปรโมชั่นนะครับลดสูงสุด 1,500 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละรุ่นลดกี่บาทกันนะครับ ตัวแรกเลย A73 นะครับลด 1,500 บาท ตัวนี้ปิ่งไม่กักเลยครับ สามารถเอาไปเล่นเกมได้อย่างเชี่ยวชาญ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมา A53 ครับ product highlight เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ กล้องดี กันน้ำกันฝุ่นด้วยชิปเซ็ตเร็วแรงนะครับ ตัวนี้ก็ลด 1,500 บาท เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ A33 นะครับ ใกล้เคียงกับ A53 ในเรื่องของสเปคนะครับ ลดทันที 800 บาทนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่ถึง A53 ก็มาจัด A33 ได้ ครับ ต่อมาครับ A22 นะครับ ตัวนี้ก็ลดราคาด้วยนะครับ ลดมา 700 บาทนะฮะ สุดท้ายครับ A13 ตัวนี้น้องเล็กสุดเลยนะครับ ได้กล้อง 50 ล้านคุ้มค่ามากๆนะครับตัวนี้ลดทันทีเลย 400 บาทนะครับ สำหรับ A Series ของเรานะครับ ตอนนี้มีโปรโมด้วยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตนะครับ ตัวนี้สามารถผ่อนยาวนานได้สูงสุดถึง 15 เดือน กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ยังไงลองแวะเข้ามาที่แบรนด์ช็อปดูก่อนได้มาสอบถามบัตรที่ร่วมรายการครับแล้วก็มาช็อปสินค้ากัน ต่อมาครับมากันที่แท็บเล็ตบ้างนะครับ ขอนำเสนอตัวแท็บ S8 Series แล้วกันนะครับ กับ S8 ตัวแรกน้องเล็กสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะได้ของแถมที่พิเศษจริงๆเลยคือ 1 นะครับ ได้ในส่วนของ Microsoft Office 365 นะครับ มูลค่า 2,099 บาทนะครับ 2 ได้ในส่วนของอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ 3 นะครับ ได้ Book Cover นะครับ หรือว่าตัวเคส Book Cover พวกนี้เอาไว้ใช้งานต่อได้นั่นเองนะครับ ตัวแท็บ S8 Plus นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ของแถมก็คืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้นั่นเองนะฮะต่อมานะครับตัวสุดท้ายเลยกับพี่ใหญ่นะครับแท็บ S8 Ultra นะครับที่หน้าจอใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้จะได้ของแถมนะครับก็คืออะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Micro SD card นะครับ ความจุ 128 GB นะครับ แถมให้ฟรีๆเลยนะครับ กับตัวโปรโมชั่นแท็บ S8 Series นะครับ